ด่วน เฟซบุ๊ก หนุ่มกรรชัย เพียงสั้นๆระบุว่า เหล่าแม่ข่ายของบริษัทธุรกิจเครือข่ายดัง เริ่มมีการข่มขู่ไปทั่ว กลัวโดนเปิดแผล มีการระดมคนติดแฮชแท็ก Save Boss Save บริษัทตัวเองไม่เซฟผู้เสียหายบ้างเหรอ อันเนื่องมาจากมีคนระดมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Save Boss จนติดเทรนด์ งานนี้ชาวเน็ตเงี่ยหูรอระนาวเลยนะ แต่ที่แน่ๆทุกคนโฟกัสไปที่บอสพอลเขาเป็นใครทำไมดังทำไมรวยจังมาดูกัน มารู้จักบอสพอลกันสำหรับบอสพอลหรือวรัตพล วรัทย์วรกุล จากการตรวจสอบบนโลกโซเชียลพบว่า เขาเติบโตมาในครอบครัวย่านสลัมคลองเตย เริ่มทำงานหาเลี้ยงชีพ ตั้งแต่ยังเรียนหนังสือ รับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารช่วงดึก เขาเล่าว่าอยู่กับแม่ที่เป็นกรรมกร พ่อทิ้งไปตั้งแต่อายุ สาม ปี อยากรวยไม่อยากจนแบบที่ผ่านมาเคยทำงานประจำได้เงินเดือน หกพัน บาท ขอทำโอทีเพิ่มแล้ว ก็ยังไม่พอเมื่อเลิกงานประจำแล้ว ก็ไปเสิร์ฟเบียร์ นอน สองถึงสาม ชั่วโมง ชีวิตตวนอยู่อย่างนี้ กระทั่งวันหนึ่ง อ่านหนังสือจากคนที่ประสบความสำเร็จ และตกตะกอนได้ว่าต้องทำธุรกิจ แม้ว่าจะได้งานประจำทำหลังเรียนจบ แต่รายได้จากเงินเดือนพนักงาน บริษัทก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย พอจึงใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหารายได้พิเศษด้วยการทำงานพาร์ทไทม์ บางบทสัมภาษณ์ในคลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย บอสพอล กล่าวว่าตนเคยมีชีวิตที่ยากจนแม่เป็นกรรมกร ก่อสร้างเรียนโรงเรียนวัดมาตลอด กระทั่งจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ ตนใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป คือจบออกมาทำงานประจำเป็นสิบกว่าปี กระทั่งอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วระบุว่า อยากรวยต้องทำธุรกิจ จึงเริ่มทำธุรกิจผ่านโซเชียลมีเดียขึ้น ตอนนี้เขาทำอะไร ตอบล่าสุด เขาคือผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ อาณาจักรธุรกิจออนไลน์ ที่ใช้โมเดล ซื้อมาขายไป สร้างรายได้มหาศาล พร้อมได้พรีเซนเตอร์ระดับซูเปอร์สตาร์ร่วมงานมากมาย ก่อนหน้านั้นเขาทำอะไร สิบ กว่าปีก่อน เป็นยุคที่ธุรกิจออนไลน์ยังเป็นเรื่องใหม่ พอล วรัตพล ได้เริ่มต้นเส้นทางธุรกิจผ่านการขายกระเบื้องออนไลน์ ซึ่งระหว่างนี้เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคคอยเรียนรู้ และปรับตัวเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จ เขาเขียนเว็บไซต์ไปจนถึงการใช้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ จนสามารถสร้างเว็บไซต์ขายกระเบื้องออนไลน์เป็นของตัวเอง เห็นโอกาสรวยๆ เขาเล็งเห็นโอกาสในตลาดสินค้าสุขภาพ ที่กำลังเป็นกระแสในขณะนั้น และตัดสินใจเบนเข็มธุรกิจไปยังผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ในปี ห้าสี่ เปิดบริษัทมาเพียง สาม ปีกว่าๆเท่านั้น แต่มียอดขายทะลุ ห้าพัน ล้าน วลีเด็ดของเขาคืออะไร ตอบ ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย ตอนนี้เป็นไง ตอบ เขาดังมาก เจ้าตัวถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ก็เห็นจะเป็นการปรากฏตัวอยู่บนป้ายโฆษณาหราขนาดใหญ่ทั่วเมืองแวดล้อม ด้วยคนบันเทิงที่มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ ทั้งป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ แซมยุรนันท์ ภมรมนตรี โดมปกรณ์ลำ เวียสุกลวัฒน์ คณารศ บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ พี พี กฤษอำนวยเดชกร รวมถึงกัน กันตถาวร ซึ่งนอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว เจ้าตัวยังถูกระบุว่า มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของ The Icon Group อีกด้วย ขอขอบคุณ เว็บไซต์ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม และเว็บไซต์ เอ็ม ออนไลน์ ดอท คอม และเว็บไซต์สนุก ดอท คอม